จองที่พักพร้อมอาหารเช้า ตื่นขึ้นมาครัวเพิ่นก็เปิด 7 โมงเช้าจ้ะ หิวข้าวพากันลุกมาหากิน เพิ่นก็มีหลากหลายให้เลือกจ้ะ มีมุมหลากหลาย เป็นมุมอันนี้จ้ะ เขาเอิ้นหยัง ซีลงซีเรียลเพิ่นเนาะ ยายจิ๋วก็บ่ฮู้ดอก ยายจิ๋วบ่กินของหมู่นี้ เบิ่งผลไม้เพิ่น ตาแซ่บ ตาแซ่บจ้ะ กินกับโยเกิร์ตกับหยังก็ว่ากันไป นี่ก็เป็นมุมเครื่องดื่มเพิ่น นี่ก็สิเป็นนมจ้ะ นม มีให้เลือกสองประเภทสองแบบ แบบไขมันสูง ไขมันต่ำก็ว่ากันไปจ้ะ มุมชากาแฟเครื่องดื่ม ฮ้อนๆ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มีเสิร์ฟจ้ะ เลือกกินเอาตามใจชอบ ข้อยก็มาย่างหาช็อกโกแลตฮ้อน เพิ่นบ่มีจ้ะ เพิ่นมีตั้งแต่ชากับกาแฟเนาะ มุมน้ำเปล่า น้ำผลไม้เพิ่นก็มีจ้ะ มาเลือกกดเอาโลด อยากกินหยังก็เอามือจิ้มเอาจ้ะ แยมต่างๆ เพิ่นก็มีจ้ะ ไว้กินกับขนมปัง ไข่ต้มก็มี นี่ก็สิเป็นครัวซอง เป็นมุมขนมปังล่ะจ้ะ เลือกหยิบเอา อาหารเช้าเพิ่นก็สิเป็นสไตล์ของฝรั่งเพิ่นล่ะจ้ะ ก็ถือว่ามีให้เลือกหลากหลายอยู่จ้ะ อาหารเช้าเพิ่น บ่ได้ขี้ร้ายเนาะ สำหรับราคาห้องพัก 3,000 รวมอาหารเช้า ปกติราคาห้องพักสิแพงกว่านี้จ้ะ พอเราเข้าไปจองในระบบแล้วมันมีส่วนลดอิหยังดอก มันก็เลยได้ถูก ได้คืนละ 3,000 จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ หน้าตาอาหารที่หมู่ข้อยกิน ไผอยากหยังก็หยิบเอามาจ้ะ กินข้าวแล้วจักหน่อยก็สิเตรียมตัวออกเดินทางจ้ะ ยังบ่ทันถึงจุดหมายปลายทางอยู่ จากโรงแรมนี้ไปถึงเรือเฟอร์รี่โบ๊ทน่ะเนาะ อยู่เมือง Oslo น่ะ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งจ้ะ ยังมีเวลาอยู่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเรือเพิ่นออกบ่าย 2 จ้ะ แต่ว่าเราก็ต้องไปก่อนเวลาเนาะ ไปฮอดพุ้นก็ให้มันได้ประมาณเที่ยง
Good breakfast.
Cheap price.
About 3,000 บาทนะ 3,000 one night.
Yes. But this is not the normal price. Normal price higher. We pay 3,000 baht. To Norway, not expensive.
This price not expensive.
To Norway, no.
คืนละ 3,000 ลดแล้วเด้นี่ ปกติราคาสูงกว่านี้ 3,000 แต่ว่าอาหารเช้าเขาเจ้าดีเด้ เอาแตงโมให้หน่อย เอา grape grape What is that, darling?
Hmm?
What is it?
Honey melon.
Ah, it's different or same same? Big.
Yeah, same, same.
อ๋อ big เออบักนัด บักนัด เอาบักนัดเบ้ออย่างหลายเลย
So.
กินสองคนจ้ะ
Mm. I have to go here.
ชิมมันกันนะ <laughs> คือแตงโมปลอมเนาะ มันเนื้อสัมผัสมันเป็นจั่งใดดอก กัดเข้าไปแล้วมันบ่คือแตงโมแหม Different นะ มันเป็นแปลกๆมา ถ้าแตงโมบ้านเรากัดเข้าไปมันก็สิเป็นฉ่ำๆเป็นหยังนะ อันนี้เป็นด้านๆ เป็นด้านๆ ถามว่าหวานบ่ก็หวานส่ำหนึ่งจ้ะบ่ได้หวานเจี๊ยบคือบ้านเราคือว่าแล้วแตงโมบ่ถูกแดด เมืองอันนี้เป็นเมืองบ่ค่อยมีแดดจ้ะ ก็สิได้ส่ำนี้ล่ะ